หลังจากมื้อก่อนนั้นที่ปุ๋ยเฮ็ดระเบียงไปเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่นะคะทุกคน เป็นสาเหตุหนึ่งที่มื้อคืนนี้ปุ๋ยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ ก็เนื่องจากว่าถ่ายคลิปมาได้แค่นิดๆหน่อยๆเองเนาะค่ะ บ่พอสิได้ลงเป็นเรื่องเป็นราวจั่งซี้แหม ตอนแรกปุ๋ยก็คิดว่าจะเฮ็ดง่ายๆนะคะ น่าจะเสร็จภายในมื้อสองมื้อจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นเลยนะคะ เนื่องจากว่าปุ๋ยก็บ่ได้มาเฮ็ดแต่เช้าเนาะค่ะ หลังจากเฮ็ดธุระทุรังเสร็จแล้วเรียบร้อยพุ้นละจ้า จั่งสิได้มาเฮ็ด ไม้ไผ่ที่ปุ๋ยผ่าซีกแล้วก็เผาไฟไว้เนาะค่ะ ตอนนี้มันบ่พอนะคะทุกคน ปุ๋ยก็เลยต้องมาตัดไม้ใหม่อีกรอบนึง เนื่องจากว่าไม้มันอ่อนเนาะค่ะ มันแก่บ่พอนะคะ แล้วก็มอดก็จะมักคักขนาดเลยจ้า ปุ๋ยก็เลยต้องเอาไปลนไฟซะก่อน มันก็เลยค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอน แล้วก็เสียเวลามากๆเลยค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็มาเริ่มงานในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วเนาะค่ะ มาตัดไม้แค่บ่กี่ลำก็ต้องแบ่งเวลาไปฮับบักหล้าไอดีแล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าปุ๋ยลงคลิปน้อยมากๆเลยค่ะ สองมื้อลงคลิปเทื่อหนึ่งก็มี สาเหตุอย่างหนึ่งนั่นก็คือแบบว่าปุ๋ยหาแรงบันดาลใจให้เจ้าของบ่ได้ค่ะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปอิหยังมาฝากทุกคนดี สาเหตุหนึ่งก็มาจากเดือนที่แล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยเร่งลงคลิปเยอะเกินไปนะคะ มันเฮ็ดให้แบบว่าแรงบันดาลใจที่เจ้าของมีอะค่ะ มันเริ่มหายไปนะคะ มันเฮ็ดให้ปุ๋ยแบบว่าใช้ร่างกายแล้วก็ใช้สมองเยอะจนเกินไปค่ะ เพื่อหยัง เพื่อที่ว่าอยากจะให้มันได้เหรียญตามเป้าเนาะค่ะทุกคน แต่ว่าสรุปยอดออกมาแล้วก็ได้บ่ตามเป้านะคะ มันเฮ็ดให้ปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยเมื่อยเนาะค่ะ ปุ๋ยก็ต้องการพักผ่อนนะคะ มันก็เลยแบบว่าเป็นสาเหตุที่ปุ๋ยบ่ได้ลงคลิปค่ะ ปกติปุ๋ยตื่นมายามเช้าปุ๋ยก็จะแบบว่าถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าๆเลยจั่งซี้นะคะ ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปุ๋ยก็ถ่ายค่ะ ทุกมื้อนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า อุ้ย ถ่ายอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ รู้สึกเมื่อย อีกอย่างหนึ่งปุ๋ยก็ย้านหลายๆคนเบื่อเนาะจ้า ก็เลยแบบว่าพักๆไปบ้างก็ได้ มื้อนี้ปุ๋ยก็จะตัดไม้ไผ่เอาสามลำค่ะ เลือกลำใหญ่ๆแหน่จักหน่อยนะคะ เวลาที่เอาไปผ่าเนาะค่ะ ไม้ไผ่ของเฮาจั่งสิแบบว่าเป็นซีกใหญ่แหน่เนาะค่ะ เวลาเอาไปตอกตะปูใส่กับโตแปไม้ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ มันจะได้แข็งแรง มื้อก่อนนั้นปุ๋ยตัดเอาไม้จนไปฮอดปลายไม้เนาะค่ะ ปรากฏว่ามันบ่แข็งแรงนะคะทุกคน เวลาที่ปุ๋ยย่างไปค่ะ มันรู้สึกแบบว่ามันอ่อนหยวบหยาบเนาะ ปุ๋ยก็คิดว่าสงสัยปุ๋ยสิได้ไปรื้อออกอยู่จ้า จักสองซีกนี่ล่ะ ถ้าหากว่าปุ๋ยได้มาเฮ็ดแต่เช้าเนาะค่ะ เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นจนฮอดค่ำก็น่าจะแล้วอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นแบบนั้นค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็จักอิหยังแหน่ๆมาลุงตุงนังอยู่ ยามเช้าๆก็ไปส่งบักหล้าไอดีไปโรงเรียนเนาะจ้า กลับมาก็ล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อผ้านะคะ ซามสิตากเสื้อผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยก็พุ้นล่ะจ้า ประมาณ 10 โมง คันสิมาเฮ็ดเถียงนาต่อเลย จากที่เฮาตากเสื้อผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า เถียงนาหลังนั้นก็บ่มีคนอยู่จั่งซี้นะค่ะ ถ้าหากว่ามื้อใดคุณยายไปสังฆทานเนาะจ้า คุณตาลาวไปตัดหญ้าก็จะบ่มีคนอยู่เถียงนานะคะ ปกติค่ะ เถียงนาของปุ๋ยที่อยู่ติดถนนค่ะ มันจะต้องมีคนอยู่ตลอด เพราะว่าคุณตาเพิ่นขายน้ำมันค่ะ ในช่วงเวลากลางวันเนาะจ้า ก็มักจะมีแบบว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเติมน้ำมันจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยปะเถียงนาบ่ได้ซ้ำ ก็ต้องรอช่วงที่คุณตาเพิ่นตัดหญ้าให้งัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า แล้วก็คุณยายมาจากสังฆทานก็ประมาณเที่ยงเนาะค่ะ ช่วงบ่ายๆปุ๋ยจั่งสิได้มาเฮ็ดเถียงนาต่อ มันก็เลยกลายเป็นว่างานมันบ่ค่อยคืบหน้าเนาะจ้า นี่มื้อนี้วันพฤหัสแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่นะคะ ระเบียงของปุ๋ยนี่ก็ได้ มื้ออื่นวันศุกร์ยามมื้อแลงปุ๋ยก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพฯแล้วค่ะ ตัดไม้ไผ่มาแล้วเรียบร้อยก็ต้องผ่าไม้ไว้ค่ะ เพราะว่าใกล้จะฮอดเวลาไปรับบักหล้าไอดีแล้วนะคะ ตอนนี้นาฬิกาก็เตือนแล้วเนาะค่ะ บ่าย 2 โมง 50 ตั้งใจไว้เนาะจ้าว่าผ่าไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เฮาก็จะไปฮับบักหล้าไอดีเนาะจ้า พอกลับจากฮับบักหล้าไอดีนะคะ เฮาก็จะได้มาเผาไฟต่อเนาะค่ะ แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วสงสัยมื้อนี้สิแห้วกินแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะคะ แล้วก็ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ฝนนี่ก็มักตกในช่วงเวลาที่เฮาจะไปฮับบักหล้าเฮานะคะ ฝนตกลัดทางแนวนี้ปุ๋ยก็ต้องรอฝนเอื้อนซะก่อนค่ะ จั่งสิไปได้ เสียดายมากๆเลยค่ะ ที่ฝนตกลงมาแบบนี้แล้วปุ๋ยบ่ได้อยู่เถียงนาน้อยหลังนั้นนะคะ บรรยากาศนี่คือสิดีมากๆเลยล่ะ พอหลังจากฝนหยุดไปแล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยก็ฟ้าวขับรถไปหาบักหล้าไอดีเฮานะคะ ระยะทางจากนาเฮาเนาะจ้า มาฮอดโรงเรียนบักหล้าไอดีก็ประมาณ 5 กิโลนะคะ พอมาฮอดโรงเรียนบักหล้าเฮาค่ะ ก็เมือบ่ได้คือเก่านะคะ ฝนแฮงตั้งแต่ตกแฮงกว่าเก่าอีกเนาะจ้า มื้อนี้ระเบียงเถียงนาน้อยเฮาก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ ก็คงต้องพักไปก่อน ปุ๋ยก็รอเนาะจ้า รอจนกระทั่งพุ้นล่ะฝนหยุดตกนะคะ ทุกคน ปุ๋ยจั่งสิได้พาเมือเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าฝนตกแฮงๆนะคะ เมือก็เปียกเบิดค่ะ ก็เลยพากันมาแวะร้านค้าเนาะจ้า มาซื้อกับข้าวนะคะ ว่าจะไปเฮ็ดสุกี้กินกันเนาะค่ะ แล้วก็ได้โรตีให้บักหล้าเฮานะคะ กินฮองท้องถ่าไปซะก่อน พอหลังจากฝนหยุดตกไปแล้วเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็เริ่มเห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ใกล้จะค่ำแล้วล่ะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะแวะไปเถียงนาน้อยแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เนื่องจากว่ามื้อนี้นะคะ ปุ๋ยได้ซื้อสีทากันมอดมาเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะเอามาทานะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ปุ๋ยตีไม้ไว้ค่ะ แล้วก็บ่ทันได้ทายากันมอดอยู่นะคะ ตอนนี้มอดบ่ทันได้เจาะค่ะ แต่ว่าเป็นเชื้อราแทนนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเวลาที่ฝนตกเนาะจ้า มันก็จะมีละอองฝนไงเข้ามาคือกันนะคะ ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะไปหาซื้อแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เอามาติดไว้นะคะ เพื่อที่จะบ่ให้มีช่องว่างเนาะค่ะ อยากจะได้เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวนะคะ ก็คงต้องไปหาเลาะหาซื้อเอาจ้า ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะเฮ็ดได้บ่เนาะค่ะ เนื่องจากว่าบ้านเฮามันเป็นบ้านงบประหยัดนะคะ ทุกคน เฮาอย่าไปหาซื้ออีหยังที่มันแพงๆเถาะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะจ้า ไฟพลังงานแสงอาทิตย์เฮาก็ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ค่อยแดดค่ะทุกคน มันก็เลยบ่ค่อยถืกแดดปานใดนะคะ ไฟของเฮาก็เลยเปิดได้แค่แป๊บเดียวเนาะจ้า บ่โดนมันก็ดับนะคะ ปุ๋ยจะทายากันมอดไปซะก่อนเนาะจ้า เสร็จแล้วจะแปะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเข้าไปนะคะ แล้วด้านนอกเนาะจ้า ปุ๋ยก็ได้ซื้อน้ำยาเคลือบเงามานำนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเคลือบเนาะจ้า เวลาแบบว่าไม้ไผ่ของเฮาจั่งซี้เนาะจ้า มันจะได้เหลื่อมๆเงาๆนะคะ ถ้าหากว่าทาน้ำยาดีๆเนาะค่ะ มอดบ่เจาะนะคะ ก็อายุการใช้งานก็อยู่ได้โดนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ปุ๋ยก็จะทาประตูนำเนาะค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ปุ๋ยจะพยายามเฮ็ดให้มันได้เนาะค่ะ ก่อนที่จะไปกรุงเทพฯนะคะ อยากจะเฮ็ดให้มันแล้วค่ะ ระเบียงแล้วก็หน้าต่าง สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ